เอาเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกๆคนเลยนะครับ แน่นอนครับวันนี้เรามาคุยกันถึงรุ่น Kawasaki Z1000 นะครับ Z1000 เนี่ยพูดได้ว่าหลายๆคนเนี่ยคอมเมนต์มานะครับต้องการมากเลยว่าพี่ฮะพี่ฮะทำ Z1000 หน่อยได้ไหมครับ คือเหตุผลที่มันนานเนี่ยเพราะว่าผม คุยกับเจ้าของแล้วเจ้าของอ่ะเสือกไม่ได้ขับเลยเว้ยเจ้าของแม่งขับบ้างนะครับแต่ว่ายังไม่ถึงรอบ service ก็เลยไม่สามารถบอกในเรื่องของค่า service ได้ผมก็เลยต้องไปคุยกับ Kawasaki เลยนะครับแล้วก็ไปจดมาว่าเขาให้ข้อมูลผมมายังไงบ้างนะครับซึ่งก่อนอื่นเลยนะครับเราจะมาพูดถึงสเปคคร่าวๆนะครับ Z1000 นะครับผมนะเป็นเครื่องยนต์ 1043 cc 4 สูบเรียงนะครับผมนะรีดแรงม้าอยู่ที่ 142 แรงม้า torque อยู่ที่ 111 นิวตันเมตรนะครับผมนะซึ่งมาพร้อมกับระบบเกียร์ 6 speed นะครับมีถังน้ำมันเนี่ยความจุอยู่ที่ 17 โลเอ้ย17 โลว่ะยัดเข้17 ลิตรครับผม 17 ลิตรเนี่ยเรียกได้ว่าเยอะกว่ารุ่นเล็กๆ อย่างที่เราเห็นแน่นอน ซึ่งมาพร้อมกับการกินน้ำมันที่เรียกได้ว่า สูบฉีด สูบฉีดเป็นอะดรีนาลีนเลยยัดเข้ซึ่งหลายๆคนอาจจะถามพี่ครับพี่ครับรุ่นนี้กินน้ำมันอยู่ที่เท่าไหร่ ตอบกลับอย่างไม่ลังเลเลยครับ 12-17 โลลิตรขึ้นอยู่กับการขับขี่ของแต่ละคนนะครับผมนะซึ่งรถคันนี้เนี่ยมีน้ำหนักถึง 221 กิโลกรัมนะครับแน่นอนครับหลายๆคนอาจจะมองว่าหนักแต่ผมก็พูดตามตรงว่า ก็มันก็หนักก็จริงแหละฮะแต่ว่ามันก็เข้าใจได้นะครับด้วยความที่ว่ามันเป็นตัวพันนะครับผมซึ่งคันนี้นะครับผมนะมาพร้อมกับดิสคู่นะครับดิสหน้าเนี่ยคู่แล้วก็โช้คระบบเป็นโช้คหัวกลับนะครับผมนะส่วนเรื่องระบบความปลอดภัยนะครับแน่นอนครับตระกูล Z ไม่เคยให้ส้นตีนหีแตกอะไรมาทั้งสิ้นนะครับผมนะซึ่งมันให้มาแค่ ABS และ Assist Slipper Clutch นะครับจนถึงทุกวันนี้นะครับผมยังไม่เห็นผมถามนะมาแล้วนะสำหรับเจ้าของนะครับเจ้าของก็บอกว่าจนถึงทุกวันนี้เขาก็ยังไม่เห็นตัวที่มี traction control นะครับผมนะก็ผมไม่ชัวร์นะอันนี้ผมพยายามหาถามมาหลายๆคนแล้วหลายๆคนก็บอกว่าไม่น่ามีนะครับผมก็เลยแจ้งมาไว้ที่นี้ว่าคันนี้ไม่มี traction control นะครับสำหรับใครที่อยากจะซื้อนะครับก็คำนึงดีๆนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวพันที่ เรียกได้ว่าแรงสปุสเปดนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าจะซื้อก็ระวังเรื่องคันเร่งดีๆแล้วกันนะครับผมนะส่วนเรื่องมือหนึ่งนะครับราคามือหนึ่งนะครับอยู่ที่1 1ว่ะเย็ดเข้620,000 บาทนะครับเรียกได้ว่าไม่ถูกไม่แพงนะครับสำหรับคำว่าตัวพันนะครับแน่นอนครับน่าสนใจมากๆในราคานี้แต่มันจะน่าสนใจยิ่งกว่าครับถ้าคุณรู้ว่าในราคามือ2นะครับ รถรุ่นนี้นะครับขายคันอยู่ประมาณ 200,000 บาทบวกลบนะครับถ้าปีเก่าๆหรือสภาพไม่สวยหน่อยก็อาจจะอยู่ 170,000 180,000 190,000นะครับแต่ว่าถ้ารุ่นใหม่ๆขึ้นมานะครับปีใหม่ๆขึ้นมาสภาพสวยๆขึ้นมานะครับไมล์น้อยลงมาเนี่ยก็อยู่ตั้งแต่ 2 3 4 ได้เลยนะครับ 220,000 240,000 ได้เลยนะครับแล้วแต่คันแล้วแต่รุ่นนะครับทีนี้หลายๆคนก็อาจจะตั้งคำถามแล้วว่าพี่ แล้วผมจะขับได้ไหม ทีนี้ครับผมได้คำนึงมาแล้ว แล้วผมก็ได้ถามทาง Kawasaki Thailand มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เขาให้ ตารางมาเลยนะครับ เขาให้ตารางการบำรุงรักษาผมมาคร่าวๆ ซึ่งผมก็ได้จดเอาไว้นะครับผมนะก็มันเป็นประมาณนี้ครับผม Z1000 เนี่ยผมพูดได้เลยว่าราคาเนี่ยถูกกว่าที่ผมคิดไว้มากๆเลยนะครับ ซึ่งเราจะเกริ่นในรอบใหญ่ๆหน่อยแล้วกันนะครับผมนะในรอบ 12,000 กิโลนะครับ ค่าใช้จ่ายเนี่ยอยู่ที่ 4,300 บาทนะครับหลายๆคนอาจจะเอ๊ะเฮ้ยพี่มันน้อยหรือเปล่า ผมขอพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเราไปถ่ายน้ำมันเครื่องที่ศูนย์บริการนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 1,760 บาทเย็ดเข้ ถ่ายน้ำมันเครื่อง CBR 500 ยังว่าราคาพอๆกันเลยนะครับ ทีนี้ครับผมมาที่รอบใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับ 24,000 กิโลนะครับ ค่าใช้จ่ายนะครับจะอยู่ที่ 6,800 บาทนะครับ แล้วในรอบที่ต้องมีการปรับระยะตั้งวาล์วเนี่ยนะครับอยู่ที่ 42,000 กิโลนะครับ รวมทั้งหมดแล้ว 5,000 บาท ไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะครับสำหรับตัวพันตัวนี้นะครับ แน่นอนครับ มันเป็นตัวพันที่น่าสนใจมากๆนะครับ ค่า service เนี่ยเรียกได้ว่าไม่แพงนะครับ หลายๆรุ่นเนี่ยแพงกว่านะครับ แพงกว่าแบบเยอะเลยนะครับ หลักหมื่นเลยนะครับ บางคันนะครับ เรียกได้ว่าราคาอยู่ในเกณฑ์รับได้นะครับ อันนี้ไม่รวมค่ายางนะครับ แน่นอนครับ ค่ายางแม่งก็เกือบหมื่นครับ แน่นอนครับ เกือบหมื่นอย่างแน่นอนนะครับ เป็นตัวพันยางไซส์ใหญ่แบบนี้นะครับ แน่นอนครับ เกือบหมื่นอะเอาง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ การที่จะขับรุ่นนี้ได้แน่นอนครับ คุณต้องมีค่า service นะครับที่ห้ามขาดเด็ดขาดเลยนะครับ ในเรื่องของ service ด้วยความที่เครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ประสิทธิภาพสูงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ควรละเว้นการ service นะครับ ในเมื่อ service มันไม่แพงแล้วก็ทำกันเถอะนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับ ก็แนะนำว่า ทำไว้นะครับ ก็ถือว่า ไม่เสียหายนะครับ ดูแลมันให้ดีแล้วมันจะอยู่กับเราไปนานๆนะครับ ส่วนเรื่องของน้ำมันนะครับ แน่นอนครับมันกินเยอะกว่ารุ่นทั่วไปอย่างแน่นอนนะครับ CBR 500 อยู่ 28 โลลิตรโดยประมาณคันนี้อยู่โดยประมาณ 14 โลลิตรนะครับ 14-15 โลลิตรประมาณนี้ถามว่ากินเยอะไหมก็กินเยอะครับ แต่ผมก็เข้าใจได้ด้วยประสิทธิภาพที่มันให้เรามานะครับ ก็ตามนั้นครับ การจะขับ Z1000 ได้หรือตัวพันได้เนี่ยก็ต้องพูดกันตามตรงก็ต้องมีสตางค์กันนิดนึงอะไรนะครับ เพราะว่าการดูแลรักษาอาจจะถูกครับ แต่อะไรอย่างอื่นอาจจะไม่ได้ถูกอย่างที่ทุกคนคิดนะครับ อย่างผ้าเบรกนะครับ หน้าซ้ายขวาเนี่ยรวมกันเนี่ย 2,200 นะครับ ผ้าเบรกหน้าซ้ายขวาของตัว R เนี่ยนะครับ Z1000R เนี่ยแม่งอยู่ 3,200 นะครับ เป็นไงล่ะครับนี่แค่ผ้าเบรกนะครับ ผ้าเบรกซ้ายขวา ผ้าเบรกหลังเนี่ยอยู่ที่ 1,800 นะครับ ถ้าเราไปซื้อที่ศูนย์บริการนะครับ แน่นอนครับ มันไม่ได้แพง แต่ว่าก็ต้องพูดกันตามตรงครับว่า มันก็ต้องเตรียมเงินไว้พอสมควรนะครับสำหรับ Z1000 นะครับ มันเป็นรถที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนนะครับ รถที่ประสิทธิภาพยิ่งสูงเนี่ยค่อนข้างละเอียดอ่อนต้องดูแลให้ดีนะครับ ในเมื่อค่า service ไม่ได้แพงแล้วแนะนำให้ดูแลกันให้ดีนะครับผมนะอ่ะทีนี้เรามาคุยกันถึง Z1000 ครับว่ามันน่าเล่นหรือเปล่า อันนี้เราพูดกันตามตรงครับ Z1000 ผมพูดกันตามตรงว่าสำหรับคนที่ขับรถเป็นนะครับ ขับรถ BigBike เป็น ไม่ห่วงเรื่อง traction control อะไรมากนัก ถามว่าจำเป็นไหม พูดกันตามตรงว่าจำเป็นครับ มันควรจะมี แต่ว่าถ้าในเมื่อรถมันไม่มีเนี่ยนะครับ รถคันนี้เหมาะกับใคร นะครับผมขอพูดอย่างนี้แล้วกันครับมันเหมาะกับคนที่ เคยขับขี่ BigBike มาก่อนนะครับสามารถยับยั้งชั่งใจตัวเองได้ดีนะครับสามารถควบคุมรถได้ดีนะครับแล้วก็คนที่ชอบรูปทรงครับมาก่อนเลยนะครับคนที่ชอบรูปทรงของมันรูปทรงที่ ผมต้องพูดตามตรงว่ามันโคตรจะเท่เลยนะครับโคตรจะเท่เลยในราคาที่ค่อนข้างดีนะครับ Z1000 ราคา 200,000 เนี่ยผมพูดกันตามตรงว่าน่าเล่นมากๆนะครับเหมาะกับคนที่อยากจะจบที่ตัวพันอยากจะซื้อตัวพันโดยที่ไม่ต้องเสียเงินเยอะแยะมากมายนะครับด้วยค่า service ที่ถูกแล้วก็ด้วยราคารถที่ถูกนะครับส่วนปัญหาประจำรุ่นอันนี้ส่วนตัวผมนะครับถามหลายๆคนมาหลายๆคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าปัญหาประจำรุ่นของรุ่นนี้คือความร้อนขึ้นเกินกลางนะครับอยู่ประมาณ เกือบเต็มนะครับเกือบเต็มเลยนะครับความร้อนนี่เกือบเต็มนะครับแต่เข้าศูนย์แก้ราคา 1,000 2,000 หรือบางครั้งหลายครั้งหลายคนบอกว่าบางครั้งไม่กี่ร้อยนะครับเปลี่ยนน้ำหล่อเย็นนะครับล้างหม้อน้ำก็หายแล้วนะครับก็แล้วแต่คนแล้วแต่ปัญหานะครับหลายๆคันจะเจอปัญหาไม่เหมือนกันนะครับผมนะขึ้นอยู่กับรถขึ้นอยู่กับปีขึ้นอยู่กับอาการขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับก็ สำหรับวันนี้นะครับก็อาจจะตอบคำถามได้สำหรับหลายๆคนไม่มากก็น้อยนะครับผมนะซึ่งผมจะสรุปให้ง่ายๆเลยครับว่า Z1000 เนี่ยน่าสนใจมากๆด้วยราคาด้วยการซ่อมบำรุงที่ค่อนข้างง่ายดูแลค่อนข้างง่ายนะครับแต่ว่าการซ่อมบำรุงไม่แพงเนี่ยแต่มันก็ น้ำมันเนี่ยนะครับค่อนข้างกินพอสมควรนะครับอาจจะไม่ได้กินเยอะกว่า รถในคลาสเดียวกันแต่ว่าก็ต้องพูดกันตามตรงครับด้วยเรทราคานี้นะครับผมพูดตามตรงว่าก็ต้องคำนึงถึงเรื่องเงินไว้พอสมควรนะครับเพราะว่ามันก็ยิบๆย่อยๆใช่ไหม 4,000 ตรงนี้ 6,000 ตรงนี้ 2,000 ตรงนี้ 3,000 ตรงนั้นนะครับยางอีกเกือบหมื่นก็คำนึงเรื่องเงินให้กันดีๆนะครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมพูดไว้สั้นๆว่า Z1000 เป็นรถที่น่าสนใจมากๆสำหรับคนที่ไหวนะครับสำหรับคนที่มีกำลังทรัพย์ที่จะขับมันได้นะครับเพราะว่ามันลดประสิทธิภาพสูงควรจะดูแลมันให้ตรงรอบสม่ำเสมอนะครับดูแลมันอย่างสม่ำเสมอนะครับสำหรับใครที่อยากจะซื้อรุ่นนี้มาเล่นนะครับผมแนะนำให้เป็นตัวปี 2017 ขึ้นมานะครับเพื่อจะได้ ควบคุมง่ายดูแลง่ายขึ้นมาหน่อยนะครับแล้วก็ ปี 2017 ขึ้นมาก็รถก็ไม่เก่ามากนะครับสามารถการันตีได้ว่ารถยังอยู่ในสภาพดีมากขึ้นนะครับผมนะแล้วก็ดูเลขไมล์กันดีๆนะครับผมนะระวังเรื่องการกอไมล์นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมนะก็ฝากไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับตัว Z1000 นะครับก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ